เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ แบบว่ามีข้อมูลดิบอยู่ในมือเต็มไปหมดเลยนะ แต่พอจะวิเคราะห์ความสัมพันธ์ เอ๊ะ จะใช้สถิติตัวไหนดีแล้วเนี่ย วันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยนี้กันครับ โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เรามาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทกันก่อนเลย จุดเริ่มต้นก็คือมันมีคำถามพื้นฐานอยู่แค่ สอง ข้อเท่านั้นเองครับ ที่จะเป็นแกนหลักให้เราเลือกเครื่องมือทางสถิติได้ถูก คือจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยงานวิจัยเรื่องความสัมพันธ์ทั้งหมดเลยนะ มันสรุปได้ด้วยคำถามง่ายๆ สอง ข้อนี้แหละครับ ซึ่งไอ้สองเส้นทางหลักๆ ที่ว่าเนี่ยนะครับ มันก็คือ หนึ่ง เลย เราอยากจะทดสอบเพื่อหาความสัมพันธ์ หรือที่เรียกว่า association พูดง่ายๆก็คือ อยากรู้ว่าตัวแปรต่างๆ เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า แค่นั้นเองแต่เป้าหมายที่ สอง ครับ ก็คือทดสอบเพื่อการทำนายหรือ prediction อันนี้จะลึกขึ้นมาอีกหน่อย คืออยากจะดูว่า เอ๊ะ ตัวแปรตัวนี้หรือหลาย ๆ ตัวเนี่ย มันพอจะทำนายหรือเป็นสาเหตุของอีกตัวแปรหนึ่งได้ไหม
เอาล่ะ งั้นเรามาลุยเส้นทางแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับ เส้นทางของความสัมพันธ์นี่แหละ มาดูกันซิว่าถ้าเราจะไปทางนี้เนี่ย มันมีเครื่องมืออะไรให้เราหยิบมาใช้ได้บ้าง
มาเลยครับ เส้นทางที่ หนึ่ง การทดสอบเพื่อหาความสัมพันธ์หรือ association คือใน part นี้เนี่ยเราจะมาโฟกัสกันที่ว่าถ้าเป้าหมายของเรามันง่าย ๆ เลยคือ แค่อยากรู้ว่าเฮ้ยตัวแปร สอง ตัวเนี้ยมันเกี่ยวกันไหม แค่นี้พอเราจะมีเครื่องมืออะไรให้เลือกใช้ได้บ้าง
สำหรับเส้นทางนี้นะครับ เรามีเครื่องมือหลักๆ ให้เลือกอยู่ สอง ตัว ตัวแรกเลยเรียกว่า Pearson Chi-square เจ้านี่จะบอกเราได้แบบ basic basic เลยครับว่า สรุปแล้วมันมีความสัมพันธ์กันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ หรือเปล่า จบ แต่ถ้าอยากได้ข้อมูลที่ลึกกว่านั้นต้องตัวที่ สอง ครับ Pearson Correlation เพราะว่าเจ้านี่เนี่ยนอกจากจะบอกว่าสัมพันธ์กันไหมแล้ว ยังบอกไปถึงทิศทาง แล้วก็ความแรงของความสัมพันธ์นั้นๆ ได้ด้วย ละเอียดกว่าเห็นเห็นเลย
อืมทีนี้คำถามสำคัญ มันก็ตามมาเลยครับว่า เอ้า แล้วพอมี สอง ตัวแบบนี้ เราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่า เมื่อไหร่ควรใช้ตัวไหนถึงจะเหมาะกับงานของเราที่สุด และนี่แหละครับคือทางแยกสำคัญของเราในเส้นทางแรกเลย จุดนี้เลยที่จะเป็นตัวตัดสินว่าเราจะเลี้ยวซ้ายไปหา chi-square หรือจะเลี้ยวขวาไปหา correlation ดี ซึ่งจะบอกว่าเกณฑ์ในการตัดสินใจเนี่ยมันง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ คำตอบมันง่ายนิดเดียวเลยครับ การเลือกเครื่องมือเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอย่างเดียวเลย นั่นก็คือระดับการวัดของตัวแปรที่เรากำลังศึกษานั่นเอง หรือถ้าจะให้พูดง่ายกว่านั้นอีกก็คือประเภทของข้อมูลที่เรามีนั่นแหละครับ ว่ามันเป็นข้อมูลแบบที่แบ่งเป็นกลุ่มๆหรือเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขต่อเนื่องกันแน่ และนี่คือตารางสรุปเรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยครับ ดูตามนี้ได้เลยนะ ถ้าตัวแปรของเราเนี่ยเป็นข้อมูลเชิงกลุ่มทั้ง สอง ตัวเลย หรือตัวหนึ่งเป็นกลุ่ม อีกตัวเป็นตัวเลขต่อเนื่อง แบบนี้ให้ใช้ Pearson Chi-square ครับ แต่ถ้าตัวแปรทั้ง สอง ตัวเป็นข้อมูลต่อเนื่องเหมือนกัน ก็ตรงไปที่ Pearson Correlation ได้เลย หลักการมีแค่นี้เลยครับ ง่ายมากๆ เอาละครับ ตอนนี้เส้นทางแรกก็เคลียร์กันแล้วเนาะ งั้นเราย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น แล้วไปสำรวจอีกเส้นทางหนึ่งที่เหลือกันดีกว่า นั่นก็คือเส้นทางของการทำนายครับ
โอเค ตอนนี้เรากำลังจะก้าวเข้าสู่เส้นทางที่ สอง กันแล้วนะครับ ซึ่งเส้นทางนี้ต้องบอกเลยว่ามันจะมีความซับซ้อนขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง แต่ก็จะให้ข้อมูลเชิงลึกที่มากกว่าด้วย นั่นก็คือเรื่องของการทำนายผลลัพธ์หรือ prediction ในเส้นทางนี้เนี่ย เราจะมาดูกันครับว่าเราจะสร้างโมเดลขึ้นมาเพื่ออธิบายว่าตัวแปรตัวหนึ่งมันส่งผลต่ออีกตัวแปรหนึ่งได้ยังไง
สำหรับเครื่องมือหลักในเส้นทางสายนี้นะครับก็คือการวิเคราะห์การถดถอยพหุคูณ หรือ multiple regression มันคืออะไร มันก็คือวิธีทางสถิตินี่แหละครับ ที่เอาไว้ใช้ศึกษาว่า ตัวแปรอิสระ หรือที่เราเรียกกันว่าตัวแปรต้นนั่นแหละ หลาย ๆ ตัวเลยนะ มันสามารถทำนายตัวแปรตาม หรือตัวแปรผลลัพธ์ ซึ่งต้องเป็นข้อมูลต่อเนื่องตัวเดียวนะครับ ได้อย่างไร
ทีนี้เพื่อให้เราใช้เครื่องมือนี้ได้แบบโปรแล้วก็ได้ผลที่ถูกต้องเชื่อถือได้เนี่ย เราต้องมาเจาะลึกประเด็นสำคัญสำคัญของการวิเคราะห์การถดถอยกันหน่อยครับ เพราะว่ามันจะมีเหมือนกับเป็นข้อตกลงเบื้องต้นบางอย่างที่เราต้องเช็คก่อนเสมอก่อนจะกดรันโมเดลนะครับ
ก่อนจะรันโมเดลนะครับ เราต้อง checklist พวกนี้ก่อนเลย อย่างแรก ตัวแปรตามของเราต้องเป็นข้อมูลต่อเนื่องนะ อย่างที่ สอง ตัวแปรต้นต้องเกิดขึ้นก่อนตัวแปรตาม อันนี้ก็ make sense และตัวแปรตามเนี่ยก็ควรจะมีการแจกแจงเป็นโค้งปกติด้วย แต่ข้อที่สำคัญที่สุด ดอกจันไว้เลยนะครับ คือตัวแปรต้นทั้งหมด ห้ามมีปัญหาที่เรียกว่า ภาวะร่วมเส้นตรงพหุ หรือ multicollinearity เด็ดขาดครับ
แล้วไอ้ภาวะที่ว่าเนี่ยเราจะเช็คได้ยังไง ง่ายๆเลยครับ มี สาม สเต็ป สเต็ปที่ หนึ่ง ให้เช็คค่า correlation ระหว่างตัวแปรต้นแต่ละคู่ ค่าที่ได้เนี่ยมันควรจะน้อยกว่า ศูนย์จุดแปดศูนย์ สเต็ปที่ สอง เช็คค่า VIF อันนี้ก็ดูง่ายๆ ค่ามันควรจะน้อยกว่า สิบ ครับ และสุดท้าย สเต็ปที่ สาม ให้เช็คเครื่องหมายบวกลบของค่าสัมประสิทธิ์ในโมเดล มันควรจะตรงกับเครื่องหมายตอนที่เราหาความสัมพันธ์แบบเดี่ยวๆกับตัวแปรตามครับ และนี่ก็คือหน้าตาของสมการถดถอยพหุคูณครับ เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของการทำนายผลเลย โดยที่ตัว y นี่ก็คือผลลัพธ์ที่เราอยากจะทำนาย ส่วน x แต่ละตัวก็คือบรรดาตัวแปรต้นที่เราใส่เข้าไปเพื่อใช้ในการทำนายนั่นเองครับ
ทีนี้พอได้ผลมาแล้ว เราจะแปลความหมายของค่าสัมประสิทธิ์พวกนี้ยังไง มันจะมีอยู่ สอง แบบให้ดูครับ แบบแรกคือค่าไม่มาตรฐานหรือค่า b เจ้านี่จะเอาไว้ตอบคำถามว่า ผลกระทบในโลกความจริงมันเป็นยังไง เช่น ถ้า x เพิ่มขึ้น หนึ่ง หน่วย y จะเพิ่มขึ้น b หน่วยนะ ส่วนแบบที่ สอง ครับคือค่ามาตรฐาน หรือค่าเบต้า อันนี้จะเอาไว้ตอบอีกคำถามหนึ่งคือ แล้วตัวแปรต้นตัวไหนล่ะที่สำคัญที่สุด เราก็แค่ไปดูตัวที่มีค่าสัมบูรณ์ของเบต้าสูงสุด ตัวนั้นแหละครับมีอิทธิพลมากที่สุด
แล้วตัวเลข สี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เห็นอยู่นี้แหละมันคืออะไร ตัวนี้คือค่า r square ครับ มันเป็นค่าที่บอกเราว่าไอ้โมเดลที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย ตัวแปรต้นทั้งหมดที่เราใส่เข้าไปอ่ะ มันสามารถอธิบายความเปลี่ยนแปลงหรือความผันแปรของตัวแปรตามได้ดีแค่ไหน ในที่นี้ก็คืออธิบายได้ สี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนจะไปต่อ มีเรื่องหนึ่งที่ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยเกี่ยวกับการสร้างโมเดลแบบอัตโนมัตินะครับ
หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินวิธีที่เรียกว่า stepwise กันมาบ้างนะครับ โอ้โห มันดูง่าย ดูน่าใช้มากๆเลย คือแค่โยนโยนตัวแปรเข้าไป แล้วก็ให้โปรแกรมมันช่วยเลือกให้เองเลย สร้างโมเดลให้เสร็จสรรพ หน้าที่เราก็แค่เลือกโมเดลที่ค่า R square สูงที่สุด แล้วก็เอามารายงานผล ง่ายไหมล่ะครับ แต่คำเตือนตัวโตๆเลยนะครับ วิธีนี้เนี่ยมันอาจจะนำไปสู่ข้อสรุปที่ผิดพลาด แล้วก็ไม่สมเหตุสมผลอย่างรุนแรงได้เลยทำไมล่ะ ก็เพราะว่าบางทีไอ้โมเดลที่โปรแกรมมันเลือกมาให้ว่าดีที่สุดทางสถิติเนี่ย มันอาจจะขัดแย้งกับทฤษฎีหรือหลักการพื้นฐานในเรื่องนั้นๆไปเลยก็ได้ครับ เพราะคอมพิวเตอร์มันไม่ได้เข้าใจบริบทเหมือนเรา เอาละครับหลังจากที่เราเดินทางผ่านทั้งสองเส้นทางกันมาเรียบร้อยแล้ว ถึงตรงนี้ ทุกคนน่าจะพอเห็นภาพรวมของแผนที่การเลือกใช้สถิติฉบับสมบูรณ์กันแล้วนะต่อไปเพื่อให้มันชัดเจนขึ้นไปอีก เราจะมาสรุปทั้งหมดให้เป็นผังการตัดสินใจแบบง่ายๆ ดูกันอีกสักรอบครับ สรุปง่ายๆ เป็นแผนผังการตัดสินใจตามนี้เลยนะครับ เริ่มจากถามตัวเองก่อนว่าเป้าหมายของเราคืออะไร ถ้าเป้าหมายคือการหาความสัมพันธ์ ก็มาดูต่อว่าตัวแปรของเราเป็นแบบไหน ถ้าเป็นเชิงกลุ่มไปที่ chi-square ถ้าเป็นข้อมูลต่อเนื่องไปที่ Pearson correlation โอเคไหมครับ แต่ถ้าเป้าหมายของเราคือการทำนาย และเรามีตัวทำนายหลาย ๆ ตัวสำหรับผลลัพธ์ที่เป็นข้อมูลต่อเนื่องหนึ่งตัวคำตอบเดียวเลยครับ ใช้การถดถอยพหุคูณ และเมื่อตอนนี้เรามีแผนที่นำทางฉบับสมบูรณ์อยู่ในมือแล้วคำถามที่น่าสนใจที่สุดก็คือคำถามวิจัยข้อต่อไปที่เราจะออกไปลุยกันนั้นคืออะไร ก็หวังว่าเนื้อหาในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ในการช่วยเลือกเส้นทางที่ถูกต้องนะครับ